สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องผนึกเทพบัลลังก์ราชัน อี พี หกสิบเอ็ด จ้า เข้มข้นดุเดือดนั่งไม่ติดต้องอย่างนี้นั่งอย่างเงี้ย
เมื่อไหร่ได้กินข้าว
เป็นไรมันเกรงเหรอ
นั่งไม่ติด
เอามันได้
โอเค
นั่งนั่งอย่างเงี้ย
หิวไหม
ไม่หิว
เราไม่หิวแต่
แต่เขาหิว
หิวมากนะ
เมื่อไหร่จะมีซีนให้ลูกได้กินข้าว
นะ
คือลบกับเสาเก่งมากคนอื่นยังได้พักลูกกูไม่ได้พัก
กูจะบ้า
เรียกว่าไม่ได้พักได้ผ่อน
จริง
จริงมันเกินไปปะ
เกินไป
และอีเสาก็คือโผล่มาเก่งมาก
อีอสูรก็คือขึ้นฉ่ำ
ทุกคนเข้มข้นมาก
มากสุดๆ
คือที่ผ่านมาทั้งหมดอะเหมือนกระจอกมากตอนเนี้ยของจริงจะเริ่มละ
น่ากลัวที่สุด
เริ่มกลัวละ
นะทุกคน
ดูกันดีกว่าค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับฝาก Membership ด้วยนะครับได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้าและมีปุ่ม Super Thanks ชอบมากกดได้ชอบบ่อยๆกดได้บ่อยๆจ้า
เออไปเลยไปเลยไปเลย
ขอบคุณ วี ที วี ด้วยค่ะไปครับหกสิบเอ็ดจ้า
ไปจ้า
คอยตื่นเต้นอ่ะ
ต้องเจอกับอะไรบ้างลูกฉัน
เครียดอ่ะ
จริง
ถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตเราเครียดให้มาดูชีวิตหลวงพ่อเฉินค่ะ
คุ้มคุ้มแม่
คุณแม่ มามา
龙皓晨一直未归，他到底去哪了？不知道。再问你，他去哪了？
แม่ไม่ถูกใจลูกเขย
去魔族送死了。
เฮ้ย
ให้ไปแบบทดสอบเหรอ
站住！要去哪？
โอ้โห
若龙皓晨有事，绝不放过你。
我把你生出来，是让你为了一个龙皓晨这样子威胁我吗？
你没资格念他的名字。
你们两个都冷静些。燕云，你继续守关。彩儿，龙皓晨和你爸爸在执行紧急任务，你和我一起去接应他们。
เอาหลานไปเป็นกำลังใจโอ้ my god
กูจะบ้า
การสู้ตรงนี้จะทำยังไงคะ
你早就知道会有魔神的陷阱，那今晚为什么要来？
以后你会懂，明知不可为而为之的事情会有很多。你回去之后，把他们交给侠者大人，他会告诉你这东西的用处。记住，你现在的任务就是回驱魔关。
ไม่กลับ อ้าวแล้วพ่อล่ะ
彩儿一个女儿，龙皓晨，替我照顾好她。
เลยเหรอ
儿的爸爸，
พอต้องรอดนะโว้ย
早就准备好了逃生通道，帮我跟彩儿说声对不起。
เอา
七百的前进果然只是个幌子，总长早就想要独自面对两大魔神，
โอ้ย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 
你到底为什么？
แล้วฝั่งนั้นก็จะตามมาสมทบ
ยังไงล่ะคุณปู โอ้
นี่จะกลับนั่นจะมาโอ้ยงง พอห้ามตุยนะ
จริงโอ้ยน่ากลัวมาก
เราสองอสูรมาพร้อมกัน
清朝。
แล้วเป็นเรื่องที่แบบ อีฝั่งตัวร้ายมันมีสิทธิชนะเราตลอดเวลาจริงๆอะแบบมันไม่ได้แบบ
มันเก่งมากอ่ะเออ
ดูชิวๆได้เลยนะเนี่ยดูแล้วเครียดตลอด
还以为驱魔官军事总长起码是九阶，原来只是七阶，真无聊。早知道就不来了。
แล้วอีพวกนี้ระดับแปดระดับเก้าแบบฮะ
既然来了，
ฉันมาสองคนไอ้สัส
那你们就一个都别想走。
全之末，
อีจักรจั่นก็น่ากลัว
จักรจันทร์โหดมาก
อีสิงโตแดงก็น่ากลัว
อีสิงโตแดงคือโหดกว่า
把你切成一百三十六块，
ร้อยสามสิบหก
好不好？
โอ้ย
无身即地狱，无意定生死，目之所视，皆为我掌中之物。反铜灵炉，九重彼岸。
อื ม เอาเหล่าวิญญาณเริ่ม
กายข้าคือนรกวะ
อืม
พ่ออาจจะมีไม้เด็ดอ่ะ
พ่อคงต้องมีไม้เด็ดแหละเพราะลูกก็เวอร์อะ พ่อขอเจ๋งๆมาเลยนะ
เฮ้ยตาไฟลุก
领域，还一个七阶怎么会有领域？
那可是排名一流的反通灵炉，能让他灵力瞬间暴增到九阶。
โอ้
哼，看来驱魔官军事总长真如传闻一样，有点东西。但一个只能持续一分钟的领域，又能干什么呢？
โอ
โอ้
จ้บ
能
พูดพร่ำอะไรไม่รู้เรื่อง
โอ้
以告英雄在天之灵，怎么会这样？
จบ
เยี่ยม
เด็ดขาดมาก
แปลงเป็นดักแด้
การ
ตายนะมันต้องตายนะเอาจริงอุ้ยแต่เออมันมีสองคนไง
ไว้
居然能将希尔伤成这样， <laughs> 有趣，有趣！
<laughs> อย่าให้โอกาสมันได้พูดเยอะพ่อ
反通灵炉，无人机。
好棒啊，小鬼！我已经很久没有如此狂热的兴致了。接下来的每一击都值得你尽情
โอ้
อืม
โอ้
โอ้ว้าย
ว้าว
โอเค
ว้าย
โอ้ยพ่อสู้เขาโอ้ย
โหดพ่อ
อุ้ยเดี๋ยวมันต้องยิ่งโกรธแน่เลย
就是这样，我已经能感受到一点点疼痛了。
ฝั่งนั้นจะตามมาช่วยอยู่ไหม
เนี่ยมันงอกใหม่ได้อะ
ไอ้เจ้าปู่
没吃饭吗？这点痛也咱们驱魔关的，
อีสิงโตนี่เหมือนจะห้าสิบเลยป่ะเสา
还不够，还不够痛啊！你难道不想杀我吗？还是那群畜生的死根本激不起你的半块球？
โอ้ย
อีเคียเรามาจี้ปมอะไรนักหนาเนี่ย
เออเออเนี่ยทำให้
แม่งแล้วฆ่าคนของเขาไปตั้งเท่าไหร่อ่ะพูดจาหมาไม่แดกเออฆ่าแม่งเลยพ่อ
有没有凯旋？
พ่อโจ
他们的英名都不允许任何。
เออ
จริง
เออ
เขาโกรธ
อีนี่ปากดีพูดพร่ำอะไรไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวก่อนเอาละ
มรณะ
มรณาคืนสู่สามานมาสั้น
โว้
โอ้ยเหมือนหอมใหญ่เลย
<laughs> เต้ยมึงหิวอ๋อ
เออ
万众民族，九死归元。
โว้
พอเลิศมาก
ขอให้มันเจ็บให้มันจ
โอ้ย
กลางอกแหกไปเลยมึงพูดถึงพวกพ้องเขาไม่ดี
ำโอ้ย
พ่อก็จะไม่ไหวเหมือนกันนะ
จะโผล่มาอีกนะ
น่ากลัวมากเพราะตอนนั้นเราแบบเจอประมาณสามตัว
ว้าย
กลัว
很我，
โอ้ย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 
อย่าบีบหัว
我才刚热完身，
โอ้ยมันเก่งมากอะโอ้ย
อย่าทำให้เขาตาบอดด้วย
计划呢？
โอ้ยอีดักแด้จะเกิด
เฮ้ยอย่างได้โอ้ย
โอ้ยโอ้
โอ้
ย
ยต้องมีคนมาช่วยเราไหมอ่ะ
มันฟื้นแล้วแม่
安洛仙，把他给我，我要让他
อุ้ยมึงมันฟื้นตัวไวมาก
为他的行为付出代价。
反正也快死了。
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ต้องมีใครมาช่วยแล้วเร็ว
จริง
โอ้ย
很后悔
อีนี่มันดูดวิญญาณเก่งด้วย
吧？你一死，驱魔关可就完了，你还谁也没救着，
ไม่นะไม่นะ
包括你自己。
ไม่นะ
我既然来，还会怕死吗？我的意志自有后人继承，
เออ
而你们也自有后人来杀。
โอ้ย
อีเรื่องนี้คือแบบเสียสละอะไรกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยอะ
没去看看彩儿。
โอ้ ย
มาแล้ว
โอ้ยเร็วหน่อยได้ไหม
โอ้ยเพื่อนกู
看来魔神皇陛下还是让你们过得太舒服了，居然妄图用这么高级的灵炉来杀掉我。
โอ้ย
โอ้ย
มึงทำลายเตาคนอื่นเขาเก่งมากนะอีนี่
这种好东西，还是给我吧。放心，
โอ้ย
等我取出灵炉，我就把你做成最好看的标本，和其他人一起送回去魔关。
อืม
โอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย
โอ้ย
Please
พระเอกกลับมา
又是谁？烦死了！皓月，回归战场。
โอ้
Please โอ้ย เอาเลยลูก
เขาแม่งคือความหวังของแบบที่โลกรอมากกับมึง
ยิ่งกว่าหมอโฮจุนอีกเย
จริง้
ยนี่มันหลงเฮาเฉิง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเตากลับไปแล้ว
เออเอาเตาเร็วเอาเตาเข้าเตาเข้า
โอ้ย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 มาอีกไหมอะปู่กับ
โอ้โอ้มาทันไหมเราวาบวาบอยู่ตอนนี้ พระเอกใช้วิธีอะไรถึงกอกลับมาได้หนอ
จริง รำคาญหน้ามันน่ะ
雪儿，你也太狼狈了，不知死活，我得好好折磨你！
ระวังนะลูก
มันมาแล้ว
皓月，飘忽术，兵分两路。
โอ้ยต้องปู
你是逃不掉。安金
โอ้ยปล่อยจักรจันทร์ออกมาอีกแล้ว
โอ้ย วาย
怎么这么快就死
โอ้ ย อย่ามาโผล่อย่างนี้อีกเหี้ย โอ้ยทำไงดี
โอ้
โอ้ยข้าวก็ไม่ได้กิน
ลูกกูสะบักสะบอมแล้ว เอาเลย
โอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
หาการแล้วฆ่ามันให้ตายด้วยค่ะ
กูก็มีเตาหลอมค่ะ
โอ้ยโอ้ยมันมาข้างหลัง โอ้ยโอ้ย
อย่ายิ้ม
ไม่ใช่แบบ
ไม่หรอกไม่เป็นหรอก
ใครจะมาขวางใครจะมา
เลิศ
这是我能争取到的极限了。
โอ้ย อีตัวนี้ก็ยังไม่เลิก
โอ้ยพ่อจ๋า โอ้ยจะไม่ไหวแล้ว
国王可没恩准你的离场。
ปู่มาแล้ว please
快走！
โอ้ยไปแล้ว
天
ไปเลยไปโอ้ย
ก็ไม่ยอมเหมือนกัน
มา
คนที่เขารักทั้งหมดมาอยู่ตรงนี้แล้วอะ คือแบบ คือแบบมึงจะแล้วไหมอะ
เอาให้มันตายเลย
โอ้ย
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 เดี๋ยวได้มีน้ำโห
มึงอะค่ะ
โอ้ยโอ้ยเร็วๆสักอย่าง อย่าบอกว่าจบนะ
ตกใจ
โอ้มึง อี พี นี้แบบ นั่งไม่ติด
เฮ้ย
อุ้ย
ตุ้มอ้วน ตุ้มปุ๊ก
เฮ้ย
ตุ้มปุ๊กอันติเปล่า
โอเค โอ้
ชื่อนี้มาอีกแล้ว
อุ้ย
ฉันมาถูกตอนอีกแล้วว่าเวลลี่ปังเจิ้ง
ฆ่ามันที
ฆ่าแม่งเลย
โอ้ my god ดูทรงพลังมาก
จริงโอ้โห จบ
นั่งไม่ติด
ทุกคน
เฮ้ย
โห อี พี นี้ก็คือดาบเป็นเครื่องดาบสังหารมาก
มึงหายใจไม่ทั่วท้อง หายใจไม่ทั่วท้องอ่ะ
มึง
จริง
คือเกรงแบบลุ้นแบบ
เออใช่
ลุ้นแบบต้องนั่งอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกเลยอะว่าแบบ
กลัวมีใครเป็นอะไรอ่ะ
มึงคือ
เรามีโอกาสตุมีโอกาสตุยได้ตลอดเวลาจริงๆ
ใช่
คือแบบ
จริง
ถ้าดูเรื่องอื่นเราจะรู้สึกว่า
คือ
ยังไงก็รอดป่ะ
สู้
จริง
อะไร
ได้แหละ
สู้ได้พระเอก
อย่างเงี้ยคิดออกปะ
เออ
เราพระเอกจะมาตายตอนหกสิบเอ็ดไม่ได้ตัวเอก
อะไรอย่างนั้นอะแบบเออแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวโอ้โหกู
อันเนี้ยคือ
มันเวอร์มากคือตัวร้ายเรื่องนี้มันเวอร์จริงๆทุกคน
แบบ
มึงกูอยาก
มันไม่เคยเบากับพวกลูกเราเลย
กูอยากให้กูอยากส่งแบบยาฆ่าแมลงไปฉีดอีจักรจันทร์อะนึกออกปะ
ซีเรซีเร
เออกูอยากจะ
อีควาย
อยากจะ
ฟิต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 
พีให้แล้วก็เออ
แหมมึงนี่อยู่ ยงคงกระพันดีเนาะ
ถ้ามึงมาไทยมึงโดนคั่วค่ะ
มึงเจอค่ะ
ก็คั่ว
ทุกคั่วค่ะข้าวสารขายมึงแน่ค่ะ
จริง
เออ
จริงค่ะมึงไม่ได้ขยายเผ่าพันธุ์หรอกค่ะ
อืมค่ะ
มึงอร่อยจุยจุยอยู่
เออ
เออ
เอาฟอกกี้ฉีดแม็ก
ฉีดจึ๊กจึ๊กจึ๊กใส่
พริกไทย
พริกไทย
มึงเจอแน่
หิวแหละเอาดี
มึงมึงเจอแน่
คน ว่า
เมื่อ
แต่ใดๆคือเป็นการรวมตัวของคนที่รัก
หายใจไม่ทั่วท้อง
ความสัมพันธ์ของน่าน่าจะแน่นแฟนขึ้นจากที่ปู่อาจจะแบบว่า
ปูด
เดาอยู่เดาอยู่
เดาอยู่อะไรเงี้ยใช
ปูดตั้งแง่นิดนึงอะไร
ตั้งแงตั้ง
่ และ
เงี้ย
แง
แต่ชอบที่เขาบอกว่าฉันมีลูกคนเดียวฝากแล้วก็ผลักเข้าไป
หู
เออคุณพ่อคุณพ่อ
เอออะไรอย่างเงี้ย คือ
คุณ
พ่อ
พ่อวาง
พ่อแบบเห็นแล้วแหละ
พ่อวางแผนไว้แล้วเพราะว่าพ่อแปะอันนั้นตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้ว
อืม
อืมอืมอืม
แปะที่มันเชื่อมต่อมิติอ่ะเออ
พ่อหยุดซึ้งพ่อหยุดซึ้งเอาจริง
ใช่พ่อหยุดตาย
ส่วนแม่ก็คือแม่ต้องใจอ่อนบ้าง
กูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แม่แข็งเลยตอนแรก อืม
อย่างที่มันก็น่าจะยากแหละคิดออกปะลูกคนเดียวเนาะ
อืมอืม ใช่
แล้วความแตกต่างของเขามันชัดเจนมากกับ เออเฮาเฉินถูกไหมกับ
อืม
น้องนางเอกเราอ่ะใช่
ใช่เออ
ณตอนนี้อะนะเออแต่ว่าแบบเอาจริงๆก็คือเฮาเฉินได้ครอบครองตัวแล
เอออะเออมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ อืม
อืม
ออตินกิฟฟินและตุ้มปุ๊ก
ออสตินกิฟฟิน
ได้ผนึกรวมร่างประหนึ่งว่าได้ตัวแร
เออ ใช่
มึงและอี
ตอบแทนจากการที่เธอเลือกฉันในตอนที่ฉันเป็นตุ้มปุ๊ก
เออ
อืม
ตอนนี้ก็คือได้ทดแทน่คุณกันละทุกคน
ใช แต่คำพูดเขาคือแบบใครให้มาแตะเออของของข้า
ใครอนุญาตให้มึงมาแบบ คิดออกวะ
ของของข้าคือ
มึง
อืม
และอีพวกนี้
โหดมาก
เออ
ก็คือโดนตัดไปงอกเก่งมาก
จริง
จะตายไปก็กลายเป็นดักแด้
มึง
เป็นดักแด้แต่ก็
โอ้ย
ใช่
เกิดมาไวมาก
เกิดไวมากวงจรชีวะต้องศึกษาใหม่
อีห่า
จริงเกินไปปะ
ค่ะ
สั้นมาก
มึงสั้นเกิน
เออ
คือแบบมึงบาดเจ็บมึงกลายเป็นดักแด้แป๊บเดียวมึงเกิดออกมาใหม่โดยร่างกายแข็งแรง
โอ้ เออกูนึกว่ามึงเป็นแมงสาบค่ะไม่ตายสักทีอีห่าจะแล้วไหมอ่ะ
จริง ไวเกิน
จริงแล้วคือน่ากลัวเหลือเกิน
อืม
เกินเรื่องทุกคนแล้วอีสาวอสูรนะคือมันฆ่าแล้วมันอ่ะต่อให้มันตุย
มันโหด
มันก็มีเกิดใหม่ขึ้นมามันก็มี
มันก็จะ
มันมีมงกุฎ
ผู้คนแทนมา
เออ
น้องมีมงกุฎน้องเกิดใหม่ได้
ต้องทำลายมึงกูโอ้โหเอาเวลาไหนไปทำลายมึงเอาตรงๆ
แค่ฆ่ามึงก็เหนื่อยแล้วค่ะ
เจ็ดสิบสองสาวอีกเฮ้ย
แค่ฆ่ามึงก็เหนื่อยแล้วค่ะ
มึงแล้วเหมือนแล้วเหมือนอีจักรจันทร์เจ็ดสิบเนาะพี่สิงโตห้าสิบกว่า
มันเหนื่อยไปปะ
ห้าหรือหกสิบอะจำไม่ได้แต่คือรู้สึกว่ามันอะมันแบบโหดๆอะเออ
เออ ยังแบบยังแบบยังแบบท้ายแถวอยู่อะนึกออกปะ
ใช่มึงแล้ววันที่เราได้เจอเฟิงจิ้วอะ
มายืนอยู่ตรงนั้นก่อนฟังซิ
ยังไงอะ ยังไงอะ
ไม่ต้องเจอกันตอนที่ลูกกูได้นั่งผนึกก่อน
ยังไม่ต้องมา เออ
เออไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีไม่มีวี่แววใช่ไหม
ถ้างั้นนะลูกเราตุยไม่มีโอกาสจะชนะได้เลยอะ ศูนย์นะ
ทุกคนทุกวันนี้ก็คือเป็นศูนย์อยู่
เอาจริงปะ ตั้งแต่มาอีด่านเนี้ยเหนื่อยมาก
ยังไม่ได้พักได้ผ่อนจริง
ข้าวปลาไม่ได้หาไม่ได้
ขอ
ๆมึง
ลูกกู
แค่นั่งอยู่บนเตียงได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
แป๊บเดียวเท่านั้น
ยังไม่ทันทำอะไร
เดี๋ยวก็ภารกิจเดี๋ยวก็นาฬิกาดังเดี๋ยวก็โดนเรียกเดี๋ยวก็พ่อแม่ปรากฏตัวช่ำคือแบบมึงเอาจริงๆปะกูเป็นเท่าเฉินกูงงตอนนั้น
มึงเอาจริงๆ
กูทำบุญด้วยกูต้องทำบุญ
นั่นก็แม่เธอพ่อเธออะไรก็ไม่รู้เต้
เอาจริงตั้งแต่เราดูมาแม่งไม่มีตอนไหนเลยเว้ยที่เราได้นั่งแบบสบายใจ
จริงแล้วไม่เคยได้พูดเลยว่าแบบตอนเนี้ยเป็นตอนแห่งการปูเรื่อง
เออไม่มีทุกตอนคือเข้มข้น
ผนึกเทพอ่ะเป็นอนิเมะที่แบบ
เนอะ
สุดๆไปเลยทุกคน
คือแบบไม่มีเลยอ่ะไม่มีตอนไหนแบบอ่อมอ่ะคือแบบ
สนุก จริง
โหจัดหนัก
อ่อมเดียวที่มีคือพวกเราเนี่ยแหละ
จริง
แต่ว่าอันนี้คืออ่อมไม่ไหวจริงๆคือตื่นตาตื่นใจมาก
ตื่นตา
เกินเกินเรื่องทุกคนด่าจนเจ็บคอเลยอะตอนนั้นรู้รู้สึกว่าอิน
เราต้องไปกินน้ำละทุกคน
จริงค่ะ
อีเหี้ยมึงอะไรเนี่ย
เออ
คือแบบอยู่เสียงเสียง skill ตรง
มันโมโหแทนไงโมโหแทน
เฮ้ยมึงจะฆ่าพ่อไม่ได้หรอเว้ย
อยากให้ทุกคนได้อยู่ได้เคลียร์ใจกันก่อนพ่อแม่ลูกเนี่ยนะเออ
คือเราจะย้ายกันไปเติบโตอะไรก็สุดแล้วแต่เถอะแต่ว่าณจุดๆเนี้ย
เคลียร์กัน
เออให้มันได้ลากันเหมือนแบบเหมือนพ่อเฮาเฉินอะที่แบบคิดออกปะอย่างน้อยที่สุดก็แบบเอาฝากฝากผีฝากไข้แล้วก็แบบอ่านู่นนี่นั่น
ปู่ด้วยรักษาชีวิตด้วยเอาจริงๆเป็นห่วงทุกคนเลยตอนเนี้ยนะทุกคน
เอาดีๆเดี๋ยวต้องมีการเสียสละอะไรเกิดขึ้นแหละแต่ว่าไม่เอาตอนนี้ละกันนะเออเขาไว้ก่อนมีตั้งสามร้อยกว่าตอนนี้ทุกคน
เออนะ
ก็ให้มันไปเออนะเติบโตไปด้วยกันหน่อยละกัน
ไปดีกว่าทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย